สวัสดีจ้า ป้าๆ พี่ๆ ทุกคน มื้อนี้มากินข้าวกับน้องสาวหล้าจ้า มื้อนี้น้องสาวหล้าได้ตำเห็ดเข็ม ตำเห็ดเข็มใส่มะกอ ต้มข้าวฮ้อนๆ เลยจ้า มาๆ จ้าพี่ๆ ทุกคน ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า มื้อนี้น้องสาวหล้าก็มีกับข้าว ต้มข้าว ตำเห็ดเข็มกินกับผักกาดขาวแซ่บๆ เนาะจ้า ขอบคุณป้าๆ น้าอาที่เข้ามารับชมเนาะจ้า ตำเผ็ดๆ จ้ะ ส่วงๆ ตอนบ่ายๆ หิวข้าวเลยจ้า หิวข้าวแฮงจ้ามื้อนี้ น้องสาวหล้าก็ได้ไปฟักๆๆ มะกอมาตำใส่เห็ดเข็มแซ่บๆ กินกับต้มข้าวฮ้อนๆ ขอบคุณป้าๆ น้าอาทุกคนเลยเนาะจ้ะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม ขอบคุณกำลังใจมากๆ เลยจ้า มื้อนี้มากินข้าวกับน้องสาวหล้านะจ้า มาซิมเบิ่งตำเห็ดเข็มของน้องสาวหล้าว่ามันแซ่บบ่จ้า แซ่บๆ จ้า มื้อนี้น้องสาวหล้าตำเห็ดเข็มสู่กิน กินกับผักกาดขาวแซ่บๆ นี่ ต้มข้าวเฮาฮ้อนๆ ใส่รสดี กินกับเห็ดเข็ม ตำเห็ดเข็ม ตำซั่ว ตำมั่วก็ว่าไปนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีมะกอนำจ้ะ ตำคือส้มตำนี่แหละจ้ะ แต่ว่าน้องสาวหล้าเอาเห็ดเข็มใส่นะจ๊ะ มันก็เลยจะมีความรสชาติหวานๆ แหน่ ขอบคุณป้าๆ น้าอาทุกคนมากๆ เลยเนาะจ้ะ นี่ น้องสาวหล้าให้เบิ่งคักๆ นะจ๊ะ กว่าสิได้กินเนาะจ้ะ มาๆๆ จ้ะ มากินข้าวกับน้องสาวหล้า แซ่บๆ ตำเห็ดเข็มกับผักกาดขาวมื้อนี้ ต้มข้าว ขอบคุณป้าๆ พี่ๆ น้าอาทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะจ้า นี่ แซ่บบ่จ้า ป้าๆ ทุกคน ตำบักหุ่ง ตำเห็ดเข็มของน้องสาวหล้าแซ่บบ่จ้า ยั่วๆ จ้า ป้าๆ ทุกคน มาๆ จ้า มากินข้าวกับน้องสาวหล้ามื้อนี้ บ่มามื้อนี้เสียใจเลยจ้า เสียใจแท้ๆ เลยจ้า ตำซั่วๆ ของน้องสาวหล้ามื้อนี้ ตำเห็ดเข็ม กินกับข้าวแซ่บๆ มื้อนี้ข้าวต้ม สำหรับมื้อนี้น้องสลาก็มีต้มข้าว ตำเห็ดเข็มใส่มะกอ ผักกาดขาวของเฮาจ้า ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สำหรับคลิปนี้น้องสลาก็ขอขอบคุณมากๆ เลยจ้า เจอกันคลิปใหม่นะจ้า สำหรับคลิปนี้ มากินข้าวกับน้องสลาจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า พี่ๆ ป้าๆ น้าอาทุกคน ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามารับชม เข้ามากินข้าวด้วยกัน สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า กินข้าวด้วยกันค่ะ